Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta
นะครับท่านผู้ชม วันนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่ พาวัวไปล่ามสตูดิโอ
ไปรับสตูดิโอ
เพื่อความสบายใจของคนบนเกาะนะครับเรามาจากต่างที่เราก็ต้อง
สวอป
สวอป ชุด ATK กันหน่อย
ยังไม่ต้องฆ่าเชื้อเหรอ
ใช่
มัน
Vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you
ดาม
นี่นะครับมาแล้ว
สรุปเป็นไหมฮะ1 ขีด
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นไม่ท้องนะ
ปลอดเชื้อนะครับปลอดเชื้อไม่ท้อง
ไม่ท้องนะดีใจด้วยที่ไม่ท้อง
ไอ้หนูของมึงถ้าขึ้น2 ขีดมึงต้องเอาให้ดีนะว่าอะไรกันแน่
เกี่ยวไหมจริงๆมันเกี่ยวไหม
ยิ้มให้กล้องที่ลองยิ้มให้กล้องที่ยิ้มให้หนึ่งชิ้นที่ ได้ยิ้มบ้านไหมไง ยิ้ม
มนุษย์พาวัวไปล่ามหน่อยครับคุณจะพาผมไปไหนครับคุณ
ไปเที่ยว ที่ที่ไม่มีใครเคยไป
เป็นที่ลับของเกาะจำใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคนะคุณโจ้รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ผมคิดว่าเขาจะพามากินข้าว
ผมก็คิดว่าเขาจะพาผมมากินข้าวเหมือนกัน
เพิ่งกิน
นะฮะ นี่นะครับก็หลายๆคนน่าจะจำหน้ากันได้กับน้องแบงค์พาวัวไปล่ามโอเคเดี๋ยวเราไปค่อยไปดูว่าเราไปไหนกัน
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah.
Push and pull and repel any hate, go create what you want.
เป็นไงคะหนู
โอเคค่ะ
ไม่เคยพาใครมาด้วย
เย็นมากเลย
พาขยักมาวันก่อน
พี่พีชเอ้ยพี่ฉิงอยากเล่นน้ำไหม
ไม่อยากค่ะตอนนี้พี่ของพี่เปียกไม่ได้เลยจ้ะ จุดนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
จริงๆเขาเรียกว่าหาดสูง
หาดสูงนะแต่แบงค์เรียกว่าเป็นอะไรนะหลังมังกร
มันมีหลายที่หลังคน
<laughs> นะฮะก็เป็นหาดสูงบน ที่รับบนเกาะจำ ของ น้องแบงค์พาวัวไปล่ามนะฮะ ก็ เดี๋ยวไปดูรูปกันบนเพจน้องแบงค์พาวัวไปล่ามดีกว่าน่าจะสวยกว่า นะผมไม่ได้ถ่ายรูปเลย
โจ้อย่าสะบัดนะโทรศัพท์
พอเรามาแล้วก็มีคนไม่ได้มานะฮะเราก็ต้องวิดีโอคอลไปบอกเขา ว่าเรามาแล้ว
ครั้งหน้าค่ะ
ข้างหน้านะฮะข้างหน้าก็ไม่รู้อีกกี่ปีนะแบงค์นะ น่าสงสารจริงๆเนี่ยทะเลเขาเที่ยวอย่างนี้นะฮะปกติชุตินันเขาเที่ยวทะเลด้วยการเดินไปกลับหาดแล้วก็กลับไปนอนห้อง
ทะเลเขาเที่ยวกันแบบนี้ นี่จริงๆถ้ารู้
วันหลังเนี่ยเดี๋ยวไป เขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยน workplace ไปทำงานในที่เกาะนะคะ
มา
พี่ผมขอหูฟังพี่สิงห์นะที่พี่ซื้อให้อ่ะ
อ๋อไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อันนั้นไม่ได้
มีอยู่สองทาง
อันนั้นเราให้
พี่สิงห์จะให้ผมอันนี้หรือว่าพี่จะซื้อใหม่ให้ผม
อะไรนะ
บอกว่าผมจะเอาของพี่สิงห์อันนี้หรือพี่จะซื้อใหม่ให้ผม
แล้วก็ใครซื้ออะไรนะ
<laughs> ซื้อหูฟังไง พี่จะซื้อใหม่ให้ผมหรือว่าจะให้ผมเอาอันนี้ของพี่สิงห์
อ๋อเราซื้ออันใหม่ให้ดีกว่ามั้ง
งง
โทรศัพท์กูนะ
เดี๋ยวคุยกัน นะจ๊ะ
ได้ค่ะ
จ้ะขอไปจูจีกับน้องหนูก่อน น้องหนูผู้
สู้ๆนะ
ทำงานอย่างเคร่งเครียดต้องมารีแลกซ์เพื่อนๆเลยพามาติดเกาะตรงนี้แล้วเดี๋ยวพอเราขึ้นเรือกันเราก็จะทิ้งน้องหนูไว้ใช่ไหม
นะเดี๋ยวนี้ไปช่วยทุกคนเถอะ
จ้ะโอเคเดี๋ยวคุยกันนะจ๊ะคนสวย
ค่ะเจอกันค่ะเจออีกบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
หนูยังเหลือตั้งป๋องหนึ่ง
ไอสัตว์พี่อะโวยวายอยู่วะ
เราส่ง
แหมมัน
หน่วยกล้าตายไปเอาสายนะเนื่องจากว่าไกลก็ จะได้รีบบินโดรนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปกินข้าวกันต่อแล้ว
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself.
กำลังจะกลับขึ้นเรือแล้วก็กลับขึ้นฝั่งเหมือนเดิมนะครับ ก็ เรือก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นกันตรงนู้น
Somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
พร้อมชงเนี่ยนะจี
ครับ
เตรียมพร้อมคนนี้เตรียมพร้อมชงมากนะครับ
กับลุงนะ
เจ้าของบ้านนะฮะเจ้าของบ้านนะตัวน้อยนะเจ้าของบ้าน อันนี้คนรับใช้ของเจ้าของบ้านนะนี่เจ้าของบ้านนี่คนรับใช้
โอเคเอาถ้าจะรวมตู้ด้วยหนองตรงปกม้วนนะคะ โอเค
It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise. I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first.